ลองจินตนาการดูสิ ถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆกลางดึก มาจากโบสถ์เก่าในวัดที่เงียบสงัด และเมื่อคุณเข้าไป กลับพบโต๊ะชาที่มีถ้วยวางรอราวกับมีใครเตรียมไว้ให้ พร้อมร่างลึกลับในผ้าคลุมดำที่เอ่ยประโยคเดียว คืนพรุ่งนี้ท่านต้องมาอีก ความลับอะไรซ่อนอยู่ในโบสถ์ร้างแห่งนี้ และทำไมพระหนุ่มรูปหนึ่งถึงกลายเป็นกุญแจสำคัญของพิธีลึกลับต้องห้าม คืนหนึ่งที่วัดเก่าแก่กลางป่าเงียบสงัด สายหมอกคลอเคลียอยู่เหนือพื้นดิน ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ ส่งเสียงกรอบแกรบเบาๆคล้ายใครแอบเดินอยู่ พระสมภพ พระหนุ่มที่เพิ่งมาจำพรรษาที่วัดนี้ เดินถือโคมไฟออกจากกุฏิ เพราะได้ยินเสียงแปลกจากโบสถ์เก่า ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าไปตอนกลางคืน แสงโคมส่องลอดเงาต้นไม้ใหญ่ เงาโยกไหวราวกับกำลังเฝ้ามอง หัวใจของพระสมภพเต้นแรง เหงื่อซึมตามขมับแม้อากาศจะหนาวเย็น กลิ่นธูปจางๆลอยมากับลม แต่ปนกลิ่นสาบเหมือนของเก่าเน่าเปื่อย ยิ่งเข้าใกล้โบสถ์เสียงกระซิบก็ยิ่งชัด ฟังดูคล้ายมีคนคุยกันอย่างรีบร้อน พระสมภพหยุดยืนฟัง เสียงนั้นมาจากด้านในโบสถ์เก่า ประตูไม้เก่าๆปิดสนิท แต่แสงสว่างเล็ดลอดออกมาระหว่างรอยแตก เขาเงี่ยหูฟังอีกครั้ง หัวใจเริ่มเต้นถี่ขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆแทรกมากับเสียงกระซิบทำให้ขนลุกวาบไปทั้งตัว ทันใดนั้น เสียงอะไรบางอย่างล้มกระแทกพื้นดังโครม เงาหนึ่งเคลื่อนผ่านแสงในโบสถ์ พระสมภพก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว มือที่ถือโคมเริ่มสั่น ลมหายใจติดขัด และในเสี้ยววินาที เสียงหนึ่งก็กระซิบข้างหูเขาอย่างชัดเจน ท่านไม่ควรอยู่ที่นี่ พระสมภพหันขวับไปทางเสียงกระซิบ แต่รอบตัวกลับมีเพียงความว่างเปล่า เพียงเงาของต้นไม้ที่ไหวเอ็นตามแรงลม และความมืดที่ล้อมรอบจากทุกทิศทาง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก มือกำด้ามโคมไฟแน่น แสงจากโคมส่องให้เห็นฝุ่นลอยวับวาบในอากาศ เหมือนละอองวิญญาณกำลังเคลื่อนไหว พระสมภพสูดลมหายใจลึก ก้าวเข้าไปใกล้ประตูโบสถ์เก่า แผ่นไม้เก่าเปื้อนคราบดำ ราวกับซ่อนเรื่องราวบางอย่างเอาไว้เป็นร้อยปี เสียงกระซิบหายไปแล้ว แทนที่ด้วยความเงียบงัน แต่แสงที่ลอดออกมากลับกระพริบวูบวาบ เหมือนเปลวไฟที่กำลังดิ้นรนกลางความมืด เขาค่อยๆดันประตูไม้ เสียงเอี๊ยดดังลากยาวราวกับใครกำลังครางเบาๆ ความเย็นชื้นจากด้านในพุ่งออกมา ทำให้ผิวกายรู้สึกเย็นวาบ ภายในโบสถ์เก่า ผนังแตกร้าวและมีเถาวัลย์เลื้อยพัน พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ ถูกคลุมด้วยผ้าขาวเก่าเหมือนผ้าสบงที่ถูกทิ้งไว้นานหลายสิบปี ตรงกลางโบสถ์มีโต๊ะไม้เตี้ยปูผ้าขาวสะอาดผิดกับความรกร้างรอบข้าง บนโต๊ะนั้นมีถ้วยน้ำชาและขนมวางไว้3 ชุด ไอน้ำจากถ้วยลอยขึ้นอย่างสดใหม่ ราวกับมีใครเพิ่งชงให้แขกมานั่งดื่ม พระสมภพยืนนิ่ง ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ใครเข้ามาที่นี่กลางดึก และกำลังรอพบใครกันแน่ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังพระพุทธรูป ช้าแต่มั่นคง พร้อมกับเงาสีดำค่อยๆ ปรากฏออกมาจากความมืด เงานั้นสูงใหญ่กว่าที่พระสมภพคาดคิด ร่างนั้นคลุมผ้าสีดำหนาทึบ จนมองไม่เห็นแม้แต่ใบหน้า เพียงแสงโคมไฟที่สะท้อนวับวาบบนขอบผ้า เสียงฝีเท้าหนักแน่นแต่แผ่วช้า ดังสะท้อนก้องไปทั่วโบสถ์เก่า ทุกย่างก้าวเหมือนกดทับหัวใจพระสมภพให้เต้นแรงขึ้นทุกวินาที พระสมภพพยายามจะเอ่ยถาม แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ มีเพียงลมหายใจที่ออกมาเป็นไอเย็นขาว ลอยวนปะปนกับกลิ่นชาและกลิ่นฝุ่นเก่า ร่างในผ้าคลุมหยุดยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว เงานั้นยกถ้วยชาขึ้นดื่มช้าๆ แต่ไม่มีเสียงจิบน้ำ เพียงความเงียบงันอันน่าขนลุก จากนั้นเสียงทุ้มแหบพร่าก็ดังขึ้น ท่านเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น คำพูดนั้นเย็นเยียบราวกับลมหนาวพัดผ่านกระดูก ทำให้พระสมภพเผลอก้าวถอยไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว สายตาของพระสมภพหันไปมองโต๊ะชา และสังเกตว่าถ้วยที่วางอยู่เดิม ตอนนี้เหลือเพียงสองชุด ชุดที่สามอยู่ในมือของเงาดำ ทันใดนั้น เปลวไฟจากโคมในมือพระสมภพสั่นระริกเหมือนจะดับ พร้อมกับแสงสว่างในโบสถ์ที่ค่อยๆมืดลงทีละน้อย และก่อนที่ความมืดจะปกคลุมทุกอย่าง เสียงกระซิบอีกครั้งดังข้างหู คืนพรุ่งนี้ท่านต้องมาอีก พระสมภพยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ความมืดในโบสถ์ปกคลุมทุกสิ่ง เหลือเพียงแสงจากโคมไฟที่ริบหรี่เหมือนจะดับ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่า ทำให้บานไม้สั่นดังเอียด กลิ่นชาอุ่นยังลอยอยู่ในอากาศ แต่กลับปนด้วยกลิ่นคาวบางอย่างที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน พระสมภพมองไปยังโต๊ะกลางโบสถ์ ถ้วยชาทั้งสามยังคงอยู่ แต่ในถ้วยหนึ่ง มีรอยคราบสีแดงเข้มเกาะขอบถ้วย เขาก้าวเข้าไปใกล้เพื่อตรวจดู หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ มือที่กำโคมสั่นเล็กน้อย แสงส้มจากเปลวไฟสะท้อนบนคราบนั้นอย่างชัดเจน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ดังมาจากมุมมืดของโบสถ์ ช้าและยาว เหมือนเสียงของคนที่ไม่รีบไม่เร่ง แต่เต็มไปด้วยความน่าขนลุก พระสมภพหันไปมอง แต่ไม่พบใคร เพียงเงาของเสาหินเก่าและพระพุทธรูปคลุมผ้าขาว นิ่งราวกับกำลังจ้องมองกลับมา เสียงทุ้มพร่าเอ่ยขึ้นอีกครั้ง คืนพรุ่งนี้หลังระฆังยามสาม ท่านจงมาและอย่าลืมนำสิ่งที่ท่านหวงที่สุดติดมาด้วย พระสมภพนิ่งอึง หัวใจเต้นถี่รัว ในใจเต็มไปด้วยคำถาม เขาอยากจะถามว่าเพราะเหตุใด แต่ความมืดรอบตัวกลับกลืนกินทุกเสียงของเขา เปลวไฟในโคมดับลงกระทันหัน เหลือเพียงความเงียบและความหนาวเย็น พระสมภพรู้เพียงว่า คืนนี้บางสิ่งได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คืนถัดมา พระสมภพนั่งอยู่ในกุฏิใจไม่เป็นสมาธิแม้จะพยายามนั่งภาวนาคำพูดเมื่อคืนยังวงเวียนในหัว สิ่งที่ท่านห่วงที่สุด แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างไม้ ตกกระทบกับกล่องไม้เล็กๆข้างหมอน ภายในกล่องนั้นมีลูกประคำเก่า เป็นของที่โยมแม่มอบให้ก่อนลาจากโลก พระสมภพเก็บไว้กับตัวเสมอ ไม่เคยให้ใครแตะต้อง เขาลังเลอยู่ครู่ใหญ่ หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่คิดจะนำมันไป แต่ความอยากรู้ความจริง กลับดึงเขาให้ตัดสินใจในที่สุด หลังจากเสียงระฆังยามสามดังขึ้น วัดทั้งวัดตกอยู่ในความเงียบ มีเพียงเสียงจักจั่นและลมพัดแผ่ว พระสมภพเดินถือโคมไปทางโบสถ์เก่า กล่องลูกประคำอยู่ในอุ้งมือแน่น เมื่อมาถึง ประตูไม้เก่าถูกเปิดแง้มไว้ กลิ่นชาและกลิ่นธูปอ่อนๆลอยออกมา แต่ครั้งนี้มีแฝงด้วยกลิ่นเนื้อสุกคละเคล้ากันอย่างประหลาด พระสมภพก้าวเข้าไป แสงโคมเผยให้เห็นโต๊ะชาเหมือนเดิม แต่คราวนี้ถ้วยชาไม่ได้มีเพียงสาม กลับเพิ่มเป็นสี่ชุด และหนึ่งในนั้นวางกล่องไม้ของเขาอยู่ข้างถ้วย เสียงทุ้มพร่าดังจากมุมมืด ท่านนำมันมาดีมาก พร้อมกับร่างในผ้าคลุมดำค่อยๆก้าวออกมา ก้าวชัดมั่นคง และครั้งนี้มือข้างหนึ่งยื่นมาทางพระสมภพ ฝ่ามือนั้นซีดขาวเย็นเยียบเหมือนไร้เลือด ดื่มชาแล้วทุกอย่างจะเปิดเผย หัวใจพระสมภพเต้นรัว เขามองถ้วยชาตรงหน้า ไอน้ำลอยขึ้นอย่างนุ่มนวล แต่ภายในน้ำชากลับมีเงาสีแดงเคลื่อนไหวอยู่ พระสมภพจ้องถ้วยชาตรงหน้า ไอน้ำยังคงลอยวนเหนือผิว แต่สีของน้ำชากลับเป็นแดงเข้ม ราวกับผสมเลือดสดใหม่ลงไป กลิ่นหอมของชาสมุนไพร กลับแฝงด้วยกลิ่นคาวจางๆ ทุกประสาทสัมผัสเหมือนถูกบีบให้จดจ่อกับถ้วยนั้น หัวใจเต้นแรงจังหวะชัดเหมือนเสียงกลอง ร่างในผ้าคลุมดำ นั่งลงตรงข้ามพระสมภพอย่างสง่างาม ไม่มีเสียงเก้าอี้เลื่อน ไม่มีเสียงผ้าขยับ เหมือนร่างนั้นแทบไม่แตะต้องพื้นดิน ดื่มสิแล้วท่านจะรู้ความจริง เสียงทุ้มพร่าแผ่วลงแต่กลับแทงลึกเข้าไปในใจ พระสมภพยกถ้วยขึ้นช้าๆ มือสั่นจนหยดน้ำชาไหลลงมาตามขอบถ้วย ริมฝีปากแตะขอบถ้วย ทันทีที่ของเหลวแตะลิ้น รสขมเข้มแผ่ซ่าน ตามด้วยความร้อนวาบราวกับไฟกำลังไหลเข้าสู่ร่าง ภาพรอบตัวเริ่มสั่นไหว เงาในโบสถ์บิดเบี้ยวเหมือนมีชีวิต พระพุทธรูปคลุมผ้าขาวขยับศีรษะเล็กน้อย แม้ไม่มีเสียงแต่สายตาที่มองมานั้นเต็มไปด้วยคำเตือน พระสมภพวางถ้วยลง หายใจถี่ร่างกายสั่นสะท้าน ภาพตรงหน้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพโบสถ์เมื่อหลายสิบปีก่อน สว่างไสวมีพระและชาวบ้านร่วมทำพิธี เสียงสวดมนต์ดังประสานกันอย่างพร้อมเพรียง แต่ในมุมหนึ่ง พระรูปหนึ่งกำลังทำบางสิ่งลับๆหลังพระพุทธรูป มือของพระรูปนั้นกำลังซ่อนกล่องไม้เล็กๆไว้อย่างเร่งรีบ พระสมภพขมวดคิ้ว และเมื่อพระรูปนั้นหันหน้ามา หัวใจของเขาก็แทบหยุดเต้น ใบหน้านั้นเหมือนเขาเองทุกประการ พระสมภพนิ่งงัน ความรู้สึกหนักอึ้งแล่นเข้ามาท่วมท้น เสียงสวดมนต์รอบข้างเริ่มแผ่วลง แทนที่ด้วยเสียงหัวใจตัวเองที่ดังสะท้อนในหู ภาพในอดีตยังดำเนินต่อ พระรูปที่มีใบหน้าเหมือนเขา หยิบลูกประคำออกจากกล่องไม้ แล้วสอดสิ่งเล็กๆสีดำลงไปแทน ก่อนจะปิดฝาอย่างรวดเร็ว พระสมภพพยายามจะตะโกนห้าม แต่เสียงไม่สามารถเล็ดลอดออกจากปาก เหมือนร่างกายของเขาในภาพ ไม่อาจรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขาในตอนนี้ จู่ๆแสงในโบสถ์ก็วูบลง ผู้คนที่กำลังทำพิธีกลายเป็นเงาไร้หน้า เสียงสวดแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบซ้ำๆ ฟังไม่ชัดแต่ชวนให้รู้สึกหนาวเยือก ร่างในผ้าคลุมดำโผล่มาในภาพ ยืนอยู่ข้างพระรูปที่เหมือนเขา มือวางบนไหล่ของพระรูปนั้น ราวกับกำลังชี้นำหรือสั่งการ จากนั้นภาพก็แตกกระจาย กลายเป็นความมืดมิดรอบตัว มีเพียงเสียงทุ้มพร่าเอ่ยขึ้นใกล้หู ทุกสิ่งที่ท่านทำในชาติก่อน วันนี้ต้องชดใช้ พระสมภพหอบหายใจแรง พบว่าตนกลับมาอยู่ในโบสถ์เก่าอีกครั้ง ถ้วยชาสีแดงยังอยู่ตรงหน้า และร่างในผ้าคลุมดำ ตอนนี้นั่งอยู่ใกล้จนเกือบสัมผัสตัวเขาได้ ร่างในผ้าคลุมดำโน้มตัวเข้ามา กลิ่นเย็นชื้นของผ้าเก่าลอยกระทบจมูก พร้อมกับเสียงทุ้มพร่าเอ่ยช้าๆ ถึงเวลาที่ท่านต้องคืนสิ่งที่เป็นของเรา พระสมภพหันมองกล่องไม้ของตน มันยังวางอยู่ข้างถ้วยชา แต่ตอนนี้ฝาเปิดออกเองอย่างเงียบงัน ภายในไม่ใช่ลูกประคำอีกต่อไป กลับเป็นก้อนหินสีดำขุ่นที่ส่องแสงริบหรี่เหมือนมีชีวิต นี่คือสิ่งที่ท่านซ่อนไว้เมื่อหลายชาติ เสียงนั้นเอ่ยต่อ และเพราะการกระทำนั้น ความมืดจึงติดตามท่านข้ามกาลเวลา พระสมภพรู้สึกแรงดึงดูดบางอย่าง สายตาจับจ้องก้อนหินในกล่อง หัวใจเต้นช้าลงราวกับถูกสะกด ร่างกายเริ่มโน้มไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว ร่างในผ้าคลุมยื่นมือซีดขาวออกมา นิ้วเรียวยาวแตะที่หน้าผากของพระสมภพ ทันใดนั้นภาพมากมายหลั่งไหลเข้ามาในหัว เสียงร้องไห้ของผู้คน แสงไฟจากเปลวเพลิงที่ลุกท่วม และเงาพระรูปหนึ่งยืนมองโดยไม่ทำอะไรเลย พระสมภพสะดุ้งสุดตัว ข้าจะไม่ยอมทำตามเจ้า เขากำมือแน่นพยายามถอยออก แต่ความมืดรอบตัวกลับเริ่มหมุนวน ล้อมรอบทั้งโบสถ์เหมือนพายุเงา ร่างในผ้าคลุมหัวเราะเบาๆ หนีไม่ได้พิธีชดใช้เริ่มขึ้นแล้ว ทันใดนั้น ก้อนหินสีดำในกล่องส่องแสงแรงขึ้น และพื้นโบสถ์ก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างน่ากลัว เสียงสั่นสะเทือนจากพื้นโบสถ์ดังลึกและต่ำ เหมือนเสียงหัวใจของบางสิ่งใต้ดิน ผนังแตกร้าวเป็นเส้นยาว ฝุ่นเก่าและเศษปูนร่วงลงมาจากเพดาน ลมเย็นพัดแรงราวกับพายุพัดเข้ามาในที่ปิด เปลวไฟจากโคมไฟเล็กในมุมโบสถ์สั่นระริก ก่อนจะดับวูบลงพร้อมกัน เหลือเพียงแสงจากก้อนหินสีดำในกล่อง ที่เต้นไหวเหมือนชีพจรของสิ่งมีชีวิต พระสมภพถอยหลังชนเสาหินเก่า เสียงกระซิบหลายเสียงดังขึ้นรอบตัว เป็นเสียงของชายหญิงปนกัน บางเสียงแผ่วเหมือนกระซิบข้างหู บางเสียงแหลมจนแทงทะลุเข้าในหัว ร่างในผ้าคลุมดำยกก้อนหินขึ้นสูง เงามืดจากพื้นเริ่มไหลรวมเข้าหากัน ก่อตัวเป็นรูปร่างของผู้คนไร้หน้า ดวงตาแต่ละคู่เป็นเพียงแสงสีขาวขุ่นที่จ้องพระสมภพอย่างไม่กระพริบ นี่คือผู้ที่ท่านเคยละทิ้ง เสียงทุ้มพร่าเอ่ยก้อง คืนนี้พวกเขามาเพื่อเอาสิ่งที่เป็นของพวกเขาคืน พระสมภพพยายามสวดมนต์ แต่คำสวดกลับกลายเป็นเสียงเพี้ยนบิด ราวกับอากาศรอบตัวไม่ยอมให้พระธรรมดังออกไป เงามืดทั้งหมดเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ ความเย็นจากพวกมันซึมลึกเข้ากระดูก และในเสี้ยววินาที มือเย็นเยียบหลายคู่ก็คว้าข้อมือเขาไว้แน่น ดึงร่างเข้าไปสู่ใจกลางของพายุเงา ความเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง พระสมภพเหมือนถูกดึงจมหายลงในบ่อน้ำลึก เสียงรอบตัวเงียบลงอย่างประหลาด เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังชัดในความว่างเปล่า เมื่อสายตาปรับเข้ากับความมืด เขาพบว่าตนยืนอยู่ในโบสถ์เดิม แต่บัดนี้ทุกอย่างกลับซีดขาวราวกับภาพเก่าในความฝัน โต๊ะชากลางโบสถ์ยังอยู่ แต่ถ้วยทั้งหมดแตกกระจายบนพื้น รอยคราบสีแดงเปื้อนเป็นทางยาวเหมือนถูกลากออกไป ร่างในผ้าคลุมดำยืนอยู่ไกลออกไป ถือก้อนหินสีดำที่ส่องแสงอ่อน รอบตัวร่างนั้นมีผู้คนไร้หน้าล้อมอยู่ พวกเขานิ่งเงียบ แต่สายตาที่มองมานั้นเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด ท่านหนีเงาของตัวเองไม่ได้ เสียงทุ้มพร่าเอ่ยชัด เพราะเงานั้นคือสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ ทันใดนั้น ผู้คนไร้หน้าเริ่มเคลื่อนเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้ดึงร่างเขา กลับยื่นมือออกไปราวกับขอให้เขาส่งบางสิ่งคืน พระสมภพก้มมองในมือ พบว่ากล่องไม้ของตนกลับมาอยู่ที่นั่น แต่ภายในไม่มีลูกประคำ มีเพียงเถ้าสีดำที่กำลังลอยขึ้นช้าๆ หัวใจพระสมภพเต้นแรง เขารู้ว่านี่คือจุดที่ต้องตัดสินใจ จะส่งสิ่งนี้ให้ความมืด หรือเก็บมันไว้ และผูกพันธนากับเงาเหล่านี้ตลอดไป ร่างในผ้าคลุมดำเอ่ยอีกครั้ง เสียงนั้นเย็นเยียบจนกระดูกสั่น เลือกซะตอนนี้ แสงจากก้อนหินเริ่มสว่างขึ้น และโบสถ์ทั้งหลังเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้ง